ก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้เนาะ จะพามาดูปัญหาซ้ำซากของน้ำท่วมนะครับ ของชาวตำบลบ้านกุ่มเนาะนะครับ อันนี้เนาะที่เขาเรียกว่าประตูน้ำบางกุ้งนะครับ ปัจจุบันนะครับ ประตูน้ำบางกุ้งเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการเปิดไปแล้ว นะครับ รอบที่แล้วเนาะนะครับ ประมาณอ่าจำไม่ได้ว่ากี่เซนเนาะสิบถึงยี่สิบเซนหรือไม่ก็ห้าสิบเซนติเมตรเนาะถ้าจำไม่ผิดเนาะเนี่ยปัจจุบันตอนนี้น้ำขึ้นรอบที่สามแล้วครับ ปัจจุบันตอนนี้นะครับ ก็ยังถูกปิดตายอยู่เหมือนเดิมเนาะนะครับ ซึ่งทางด้านขวามือนะครับ ถ้าหันไปทางขวามือผมกำลังหันไปทางขวามือเนาะอันนี้ถ้าจะเป็นที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ซ้ายมือเนาะนะครับ จะเป็น อ่าปล่อยเข้าทุ่งนะครับ นะก็ซึ่งปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ประตูน้ำบางกุ้งถูกปิดอยู่เนาะนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ทำไมถึงปิดแล้วเขาปิดยังไงบ้างเนาะนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเนาะทางด้านซ้ายมือเนี่ยไม่มีนะไม่มีการเปิดประตูน้ำแล้วก็ไม่มีการระบายน้ำออกไปเนาะนะครับ โอ้ครับไม่รู้เอาอะไรมาวางบ้างเนาะนะครับไม่เอาเปิดเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูอีกด้านหนึ่งเนาะนะครับ ซึ่งก็ไม่มีการเปิดประตูระบายน้ำออกไปนะครับ นี่จะไประบายไปทุ่งรับน้ำครับ เนาะนะครับ ไม่มีน้ำเนาะ ครับ ผิดกับฝั่งนี้นะครับ ที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ ถ้าซูมไม่ใกล้เนาะครับฝั่งโน้นจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นปัญหาซ้ำซากนะครับ ในการระบายน้ำเนาะนะครับ อยากทราบว่ามีหน่วยงานไหนที่ดูแลบ้างครับ ปัจจุบันชาวบ้านบ้านกลุ่มครับ ทุกระทมมาร่วมสามเดือนกว่าแล้วครับทั้งชายแม่น้ำเนาะนะครับ ขึ้นรอบนี้รอบที่สามแล้วครับ นะครับ เห็นได้ว่าประตูน้ำถูกปิดนะครับไม่ได้ถูกยกขึ้นมาเนอะนะครับตามที่ผมซูมไปให้ นะครับ ชลประทานที่รับผิดชอบนะครับก็คือเป็นชลประทานมหาราชนะครับ ซึ่งอ้างว่าประตูน้ำยกไม่ได้เพราะเนื่องจากสลิงมีปัญหาบ้างอะไรมีปัญหาบ้าง คาดว่านะครับ ไม่อยากให้ไหล ไปทางทุ่งรับน้ำมากนะครับเพราะว่าเกรงว่าอีกตำบลหนึ่งนะครับ จะมีปัญหานะครับ จะพาดูครับเรื่อยๆเลย นะครับ นะครับเห็นไหมครับ ชาวบ้านก็เอา ถุงทรายสอบทรายมากั้นกันนะครับ เนาะนะครับ ที่ไลฟ์ให้ดูเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าอ่าคือเราได้สามแล้วถามว่ากรมชลประทานหรือชลประทานมหาราชเนี่ยนะครับมีวิธีการบริหารจัดการน้ำยังไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นะ เต็มไปด้วยน้ำนะครับ ประตูน้ำนี้ชาว ตำบลบ้านกุ่มเรียกว่าประตูน้ำบางกุ้งที่รู้จักกันนะครับ ทีนี้ก็คือว่า ปัจจุบันนี้นะครับตั้งแต่น้ำขึ้นมารอบที่สามจะมีการเปิดเลยนะครับอยากถามว่าหน่วยงานนี้จะชลประทานนะครับจะสามารถบริหารจัดการน้ำไหลเข้าทุ่งรับน้ำได้หรือไม่นะครับ ก็ฝากหาคำตอบกันนะครับ